สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการบ้านโหราศาสตร์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคกับผมทิศวัฒน์พัตรานนท์
ครับคุณผู้ชมครับทุกค่ำวันเสาร์อย่างนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณนะครับเราจะได้พบกับอาจารย์มงคลมงคลประพฤติที่จะมาไขข้อเรื่องราวฮวงจุ้ยต่างๆการแก้ไขต่างๆนะครับที่เรียกว่าอาจารย์ยอมรับกันเลยทีเดียวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีหนทางการแก้ไขอย่างแน่นอนครับและวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราขอพูดถึงเรื่องราวของบันไดหลายคนคงจะคุ้นนะครับและหลายคนที่ติดตามรายการของเราเป็นประจำแล้วนะครับพอจะรู้ได้แล้วว่าบันไดมีทั้งบันไดแบบมิดชิดบันไดแบบช่องโหว่ดีอย่างไรเสียอย่างไรและมีวิธีการแก้ไขอย่างไรวันนี้แหละครับรายการของเรานะครับได้เกียรติจากอาจารย์มงคลมงคลประพฤติคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณอิกทิศวัฒน์สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ย
ครับ อืม
ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะฮะ
ยินดีครับ
พรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง
ครับ
ของเรานะฮะก็คือ วันทหารผ่านศึก
โอ้โห
อย่างน้อยเนี่ยนะครับเราก็ต้องสมควรที่จะช่วยเหลือเหล่าบรรดาทหารทั้งหลายเหล่านี้ผู้ที่มีความกล้าหาญรักษาเอกราชประชาธิปไตยของประเทศไทยนะครับจนบางท่านเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีร่างกายทุกพลภาพ
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยนะครับให้ท่านเนี่ย ซึ่งเป็นชาวไทยเนี่ยช่วยกันซื้อดอกป๊อปปี้นะครับ
อืม ครับ
คนละหนึ่งดอกดอกละสิบบาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบรรดาทหารหาญเหล่านั้น
ถูกต้องครับ
และก็ครอบครัวของบรรดาเหล่าทหารทั้งหลายนะครับ
ครับผม
วันที่สามกุมภาพันธ์เป็นวันสำคัญอย่างมาก
อืม
นะครับพวกเราไม่ควรที่จะลืมนะครับถ้าขาดนะฮะเหล่าบรรดาทหารกล้าเหล่านี้
อืม ครับ
เราก็คงไม่มีเอกราชจนถึงทุกวันนี้
อืมเปรียบเสมือนรั้วของชาติใช่ไหมครับอาจารย์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่เราที่จะมอบให้กับเขาได้
นะครับ ใช่ ใช่ฮะ เราสบายแต่เขาลำบากนะฮะอย่างน้อยน้ำใจเล็กน้อยเนี่ยเราต้องช่วยช่วยกันเพื่อเอกราชของประเทศไทยเสร็จแล้ววันนี้อย่างคุณอิกได้พูดนะฮะว่าไอ้เรื่องราวของบันไดเนี่ยบางคนได้มองข้ามว่าเอ๊ะฮวงจุ้ยเนี่ยเอาแต่เรื่องหลักๆว่าเมื่อไหร่ถึงจะรวยนะครับเสร็จแล้วลืมคิดไปถึงเรื่องบันไดเพราะบันไดเป็นตัวนะครับหรือพลังที่จะนำโชคลาภให้ไหลเข้าสู่ตัวบ้าน
ถูกต้องครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
อย่างน้อยเนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยทุกบ้านก็ต้องมีบันได
ครับ
ไม่มีบ้านไหนไม่มีบันได
ไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ
นะครับเสร็จแล้วตัวนำพาตัวเนี้ยถ้าเกิดมันมีการโปร่งนะฮะหรือว่าการนำพาที่ไม่ดี
ครับ
กระแสโชคลาภต่างๆเนี่ยที่จะไหลเข้าสู่บ้านของเราก็ย่อมเป็นสิ่งที่น่าเสียหายแต่อันนี้ถือว่าเป็นบันไดที่ดีนะคุณอิกทิศวัฒน์
อืม อ๋อ ครับ อย่างนี้เรียกว่าบันไดที่มิดชิดได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
คือท้องบันไดก็ทึบด้านข้างบันไดก็ทึบ
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าอะไรที่บอกว่าถ้าบันไดเนี่ยโปร่งข้างเนี่ยการนำพาหรือพลังกระแสโชคลาภมันก็จะรั่วไหลลอดออกไปได้
อ๋อ
แต่อย่างนี้ถือว่าถูกต้องนะฮะ
ครับ
บางคนเนี่ยไม่เคยให้ความสนใจ บางครั้งนะฮะบอกว่าไอ้ข้างบันไดเนี่ยไม่ต้องการที่จะมีเอาราวบันไดมาอยู่ด้านข้างของผนังตึก
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วผม ก็เลยบอกว่าท่านเจ้าของบ้านว่าท่านท่านไม่แก่เหรอครับ
อืม
นะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีข้างของบันไดเนี่ยคอยกันไม่ให้เราตก คนเราเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องอายุผ่านไปเรื่อยๆนะฮะไม่มีใครอายุหนุ่มสาวอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ถึงแม้ว่าเล่นเป็นลวดลายบ้านหลังนี้ไปเอาตัวอย่างจากนะฮะเขาเรียกพระราชวังอะไรที่อยู่แถวหัวหินเนี่ย
อืม ครับ อืม ไกลกังวลหรือเปล่าครับอาจารย์อ่ะพระราชวังไกลกังวล
นะใช่ใช่เป็นบันไดสีขาวอมเขียวเสร็จแล้วมีการฉลุลาย
ครับ อืม
การออกแบบนะครับถือว่าถ้าสวยงามก็ถือว่าเหมาะสมแต่ต้องปิดให้อยู่ปิดให้มิดชิดนะบางบ้านเนี่ยทำเป็นลูกกรงอ่าอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
ถือว่าเห็นไหมฮะกระแสไหลขึ้นท้องบันไดทึบตันก็จริงแต่ด้านข้างก็ยังโปร่งอยู่
ครับ
มันหมายถึงว่าพลังงานที่ดีเนี่ยมันมีการเล็ดลอดออกไปเสร็จแล้วถ้ามันขึ้นได้เต็มๆเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะรับพลังโชคลาภได้เต็มร้อยอย่างอันนี้ก็เช่นเดียวกัน
อืม ครับ
ลูกตั้งต่างๆเนี่ยถ้าเรามีการออกแบบให้สวยงามแบบเมื่อกี้ที่สีขาวปนเขียว
ครับ
นะฮะเป็นแผ่นไม้มีการฉลุลวดลายเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะเก็บพลังของโชคลาภได้อย่างเต็มที่ดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจากฮวงจุ้ยทั้งนั้นนะฮวงจุ้ยมีส่วนที่จะทำให้เราเนี่ยได้สิ่งต่างๆแบบไม่คาดคิด
อืม อืม ครับ
นะฮะแต่ทุกทุกครั้งที่บอกนะฮะว่าการกำหนดบทบาทของฮวงจุ้ยเนี่ยเราต้องรู้จักสังเกตนะฮะจุดไหนเสียจุดไหนดีอย่างนี้บันไดวกวน
อ่าใช่ครับ
เห็นไหมครับเขาบอกว่ามันจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับคลื่นเกลียวของชีวิตทำให้ชีวิตเนี่ยประสบแต่สิ่งร้ายๆต่างๆวกไปวนมานะครับ
อ๋อ ครับ
ไอการที่จะขึ้นนะฮะขึ้นแบบว่าหักศอกอย่างนี้ถือว่าเป็นบันไดที่ดีแต่ต้องเก็บนะครับเก็บพลังให้หมดอย่าให้มันรั่วอันนี้รั่วข้างรั่วท้องรั่วไปหมดแล้วท่านจะเหลืออะไร
ครับ อาจารย์ครับอย่างในกรณีที่บอกว่าเก็บพลังให้หมดนี่ข้างๆนี่มีส่วนด้วยหรือเปล่าครับอ๋อไม่
มีส่วนครับ นะฮะ
นอกจากการท้องที่เดินขึ้นบันไดแล้วข้างๆนี่ก็ต้องเก็บให้หมดเก็บให้มิด
ใช่ เก็บให้หมดนะฮะเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นถึงความปลอดภัย
ครับ ครับ
วันหน้าเนี่ยท่านมีลูกหลานตัวเล็กๆนะครับมันก็จะได้ไม่ลอดตกไปด้านข้าง
อืม ถูกต้องครับ
อันนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกบันไดโจร
อ่า
นะบันไดโจร
ครับ
ลักษณะของบันไดเราควรที่จะให้ดูอย่าให้มันเสื่อมโทรมหรือนะครับอย่าให้มันมีมีการชำรุด
อืม
อันนี้บ้านสร้างไม่เสร็จสร้างมาตั้งเป็นสิบสิบปีเสร็จแล้วบันไดโจรตรงนี้นะฮะชักชวนให้คนขึ้นบ้านเวลาจะขึ้นบ้านต้องอ้อมใต้ท้องตรงนั้นก่อนเห็นไหมฮะ
อืม ครับ
เนี่ยแล้วก็วกขึ้นมาเพื่อจะขึ้นชั้นสอง ประตูหน้าบ้านไม่มีจะขึ้นชั้นสองต้องมาขึ้นทางนี้
อืม
เสร็จแล้วความเป็นอยู่เนี่ยถดถอยไม่ว่าจะโชคลาภการงานนะครับ
ครับ
ก่อนนี้ท่านมีเงินหลายสิบล้านนะครับ
อ
เสร็จแล้วก็เสียืเงินเพราะว่าอะไรลักษณะฮวงจุ้ยมันมีส่วนแต่ก็ไม่ต้องกลัวเราต้องมีการทุบบันไดทิ้ง
ม ครับ
บันไดต้องขึ้นภายในบ้านนะครับแล้วต้องทำประตูทางเข้าเพื่อรับกับอะไรพลังกระแสโชคลาภถึงบอกไงฮะบันไดเนี่ยต้องควรสังเกตอย่าทำเป็นบันไดจรนะครับบันไดต้องไม่ชำรุดมันหมายถึงว่าชีวิตนะครับความเป็นอยู่ของท่านเนี่ยกำลังจะถดถอยโชคลาภเงินทองกำลังจะไหลออกไปหมด
อืม ครับ ครับ
อันนี้เช่นเดียวกันนะเขาเรียกว่าปีกด้านข้างเนี่ยไม่ทึบตันพอควรมีช่องโปร่งให้กระแสเนี่ยมันลอดไหลออกไปบางบ้านก็มีลักษณะแบบว่าสร้างสูงถึง
อ๋อ
สองถึงสาม ชั้นเสร็จแล้วเกิดนะฮะมีบันไดลักษณะอย่างนี้มันกระแสขึ้นได้ไม่เต็มร้อย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสังเกตไว้บ้างนะครับว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มันส่งผลนะครับในทางลบให้กับบ้านของเราแล้วพร้อมกันนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าบันไดที่ดีเนี่ยก็ไม่สมควรที่หันออกสู่ประตูหน้าบ้านทำให้โชคลาภเนี่ยมันไหลเข้าเสร็จแล้วก็มันย้อนไหลออก ทำให้บ้านหลังนั้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จทำมาได้ร้อยก็หมดร้อย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยเราไม่สมควรนะครับ ที่จะมีการ
ครับ
เขาเรียกว่าแก้ไข
อืม
ให้มันเป็นอย่างดีเสร็จแล้วมีคนถามมาบอกว่าถ้าเราบันไดด้านข้างเป็นกระจกเนี่ยจะดีหรือไม่ดีก็ย่อมไม่ดีกระจกเนี่ยมันใส
อ่า ครับ ต่อให้ปิดทึบยังไงก็ไม่ดีถ้าเป็นกระจกใสอยู่
นะฮะ ใช่เป็นกระจกฝ้าได้นะฮะก็มีเมื่อกี้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เขียนเข้ามานะครับส่งคำถามมาข้างหลัง
ครับอืม ครับผม อืม
ตากล้อง
ครับ
บอกว่าถ้าด้านข้างเป็นกระจกละใช้ได้ไหม
อืม
ก็ใช้ไม่ได้ควรที่จะทึบนะครับทึบแล้วคุณจะเจาะเป็นลายฉลุสวยงามก็ไม่เป็นไร
อืม อาจารย์ครับต้องขออนุญาตย้อนถามสักนิดหนึ่งครับว่าบันไดโจรนี่เปรียบมมันคือบันไดที่ออกไปหน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านใช่ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเขาบอกว่าเป็นบันไดที่เสียมากที่สุด
อ๋อ ครับ อืม
นะฮะเป็นการที่เราชักชวนหรือชักชักใย
อ๋อ อืม
ให้สิ่งที่ไม่ดีก็คือมิจฉาชีพเนี่ยเข้าสู่ภายในบ้าน
ส่วนมากบ้านต่างจังหวัดจะทำกันอย่างนั้นนะครับอาจารย์
จะทำแบบนั้นนะครับการขึ้นบันไดคนนี้ขึ้นภายในบ้านไม่ใช่ขึ้นจากนอกบ้าน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วบันไดที่ดีเนี่ยนะฮะ
อืม
ตามหลักของฮวงจุ้ยเขาบอกว่าต้องเป็นเลขคี่ห้ามเป็นเลขคู่นะครับเลขคี่อย่างไรวันนี้ขอเฉลยนิดนึงนะฮะบางคนนับไม่เป็นเราจะนับลูกตั้ง
ครับ
เนี่ยนะครับนับลูกตั้งเสร็จแล้วก็ชั้นพักเราจะไม่นับอย่างเงี้ยนะครับนับสามเสร็จแล้วตรงนี้ตรงนี้เราไม่นับละตรงนี้เราก็มานับหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
สอง สามใหม่
อืมอ่ะ
อันอย่างเงี้ยนะคุณอีก
ครับผม
อันนี้คือพื้นชั้นล่างนะกล้องดึงเข้ามาเลยครับนะ
อ๋อนี่คือพื้น
เดินลูกตั้งเนี่ยขึ้นมานับหนึ่งนับสองนับสาม เสร็จแล้วชั้นนี้ชั้นพักเราไม่นับละเรามานับใหม่หนึ่ สองนะฮะแล้วก็สาม บันไดต้องเป็นเลขคี่ชั้นพักเราไม่นับอันนี้คือพื้นพื้นล่างนะครับอันนี้คือชานพัก
ครับผม อืม ครับ อืม
วิธีการนับนับแบบนี้นะครับเดินขึ้นมานับหนึ่งนับสองนับสามถือว่าถูกต้อง
ครับ
ต้องเป็นเลขคี่เท่านั้น
อืม
ถ้าเป็นเลขคู่นะครับสมมุติว่าเป็นเลขคู่เราควรจะปูพรมข้างล่างหนึ่งผืนนะครับเป็นการแก้เคล็ด
ครับ
เสร็จแล้วบันไดขั้นที่ไม่ถูกต้องก็คือหมายเลขเจ็ดนะครับห้ามีเจ็ดขั้น สามขั้นห้าขั้นเก้าขั้นสิบเอ็ดขั้นถือว่าดีแต่ถ้าเจ็ดขั้นเนี่ยเขาเรียกบันไดโจร
ครับ อืม
นะฮะ แล้วก็ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเขาบอกดาวดาวเจ็ดหมายเลขเจ็ดก็คือดาวโจรกรรม
ครับ
หมายเลขเจ็ดของไทยก็เขาเรียกว่าเป็นดาวโทษทุกข์เดินนะครับขึ้นลงมันจะเกิดความทุกข์ความเครียดเจ็ดเราจะไม่ใช้
เรียกว่าสามห้าเก้านี่ทำไปเจ็ด
ใช่สามห้าเก้าสิบเอ็ด
อย่า ครับ อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นบันไดควรที่จะอยู่ในความพอดีของเท้า
ครับ
นะครับอย่าให้สูงจนเกินไปเหยียบให้พอดีฝ่าเท้าไม่ใช่เหยียบเข้าไปได้ครึ่งเท้านะฮะเราควรคำนึงถึงความปลอดภัยฮวงจุ้ยกับหลักของวิทยาศาสตร์มันคือคล้ายๆกัน
ครับ อืม
นะฮะ อะไรคือพอดีคือเหมาะสมอันนั้นแหละครับนะและบันไดที่ดีควรที่อยู่ในตำแหน่งของดาว
ครับ
ดาวที่ก่อเกิดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภในศาสตร์ของพลังงานดาวเก้ายุค ก็คือในตำแหน่งลาภก็คือดาวหมายเลขเก้า
อืม ครับ
หรือดาวบารมีวิบัติซึ่งเราจะสอนกันในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
อืม
นะครับหลักในการเดินดาวหรือหลักของวิชาดาวเหินเนี่ย
ครับ
ตำแหน่งบันไดจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาเราต้องดูตำแหน่งของดาวที่สามารถเคลื่อนไหวได้
อืม
ห้ามไปอยู่ในตำแหน่งดาวห้าลาภวิบัติแต่ถ้าเป็นบารมีวิบัติก็คือห้าสีดำเคลื่อนไหวได้หรือเป็นดาวเก้านะครับเก้าคือลาภหนุนตำแหน่งบันไดเนี่ยนะครับเราควรที่จะดูว่าอยู่ในตำแหน่งดาวที่เหมาะสมกับยุคนั้นๆอย่างยุคนี้ยุคที่แปด
ครับ อืม ครับ
ดาวหนึ่งดาวแปดดาวเก้านะครับเกี่ยวกับดาวน้ำเนี่ยเคลื่อนไหวได้ถ้าคุณไปขึ้นบันไดตรงที่เป็นดาวเจ็ดลาภเสื่อมมันจะเกิดผลเสียไหมเสียอย่างแน่นอน
อืม ครับ
นะครับบันไดไม่ใช่เป็นบันไดหงส์บันไดมังกรไม่ใช่ซ้ายหรือขวานะครับเราจะเจาะลึกไปกว่านั้นเกี่ยวกับศาสตร์ของพลังงานเก้าดาวเก้ายุค
ครับ
ซึ่งนะครับอาจารย์เนี่ยจะเปิดอบรมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ณโรงแรมอเล็กซานเดอร์
ครับ
นะครับซอยรามคำแหง แปดสิบสามทับสาม
อืม
เราจะมาเรียนรู้ถึงศาสตร์ของพลังงานอันเร้นลับนะฮะเกี่ยวกับดาวทั้งเก้าดวงใช้กลุ่มดาวดีเป็นตัวขับเคลื่อนกลุ่มดาวไม่ดีเราสยบมันนิ่งไว้นะฮะอย่างดาวที่ผ่านยุคมาแล้วคือยุคเจ็ด
ครับ อืม อ่ะ
นะฮะเลขเจ็ดมันเสื่อมลาภไปแล้วเราก็รู้ว่าตรงไหนเป็นดาวเลขเจ็ดเราก็ควรที่จะนะครับไม่เปิดเป็นประตูหาอะไรหนักๆทับมันไว้ตรงไหนเป็นดาวดีเลขแปดเลขเก้า
ครับ อืม อืม ครับ
ขับเคลื่อนมันไว้กระตุ้นด้วยน้ำ
อืม
ยังไงนะครับคุณก็เกิดสิ่งที่ดีๆกับชีวิตคุณอย่างแน่นอน เพราะอะไรเพราะว่าคุณสามารถที่จะล่วงรู้นะครับ
ครับ
ศาสตร์อันเร้นลับหรือพลังงานของดวงดาวตรงนี้ซึ่งไม่ค่อยมีที่ไหนจะเปิดเผยกันนะคุณอิก
อาจารย์ครับอย่างที่เขาบอกว่าวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
กุมภาพันธ์เนี้ยเป็นรุ่นที่
ครับผม
สิบสาม แล้วกับการเวิร์กช็อปของอาจารย์
รุ่นที่สิบสามใช่
หลายๆคนคงอยากรู้รวมถึงแฟนๆรายการและแฟนๆทาง
ครับ
Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอยากรู้อย่างแน่นอนว่าใครเนี่ยเหมาะสมที่จะเรียนบ้างวัยไหนเพศไหนชายหญิง
อ่าฮะ ครับ
จำกัดไหมครับอาจารย์เจาะจงหรือเปล่าว่าต้องเป็นวัยไหนประมาณไหนที่จะผมควรที่จะเรียนครับอืม
คือการศึกษาเนี่ยนะคุณอีกขอเรียนให้ทราบว่า
ครับ อืม
เราไม่จำกัดเพศวัยหรือวุฒิการศึกษาว่าคนนี้จะต้องนะครับมีอายุถึงจะเรียนได้เด็กจะเรียนไม่ได้หรือผู้ที่สูงวัยจะเรียนไม่ได้
ครับ ครับ อืม
มันอยู่นะครับอยู่ที่เทคนิคการการสอนหรือการอบรมเพราะว่าคนที่สอนเนี่ยเขามีความตั้งใจขนาดไหนผู้นะครับผู้ให้เนี่ยต้องกล้าให้และผู้รับเนี่ยต้องเปิดใจรับเต็มที่ไม่ใช่มาขัดแย้งนะครับว่า
ครับ อืม อืม ครับ
ผมเคยเรียนสำนักนี้มาเขาบอกอย่างนี้ไม่ใช่อาจารย์บอกว่าสำนักอื่นไม่เก่งเก่งทุกสำนักแล้วแต่ใครจะนำวิธีการเนี่ยมาใช้ได้ถูกต้องและเหมาะสมบางครั้งเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ผู้ศึกษาได้อ่านจากตำรามาเป็นร้อยๆเล่มนะครับแล้วคุณมั่นใจได้ไงว่าตำราเล่มไหนถูกต้องนะฮะคือมันลอกกันไปคัดกันมาอย่างนี้แล้วบางคนบอกว่าถ้าเอาหนังสืออาจารย์มงคลไปอ่านอย่างเดียวจะรู้เรื่องไหม
ครับ ใช่ใช่อ่า
นะครับ หนังสืออาจารย์เนี่ยเขียนไม่ยากแต่เขียนจากประสบการณ์จริงๆในท้องตลาดไม่มีขายเสร็จแล้วถ้าคุณอ่านจากหนังสือเนี่ยถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจแต่เข้าใจได้น้อยมากอย่างน้อยการเรียนอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
เราต้องมีครูครูสะกิดให้นิดเดียวนะครับดาวจะเดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ยเราดูจากผังดาวตัวนี้มันจะเป็นตัวบ่งบอกเลย
อืม อืม ครับ อืม
นะครับผังดาวตัวนี้มันจะเดินหน้าหรือถอยหลังอยู่ที่ดาวตัวนี้เดินได้ทุกยุคนะครับผู้ให้เท่านั้นเนี่ยนะครับถึงจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในการสอนถ้าเราไม่กล้าให้เราอย่าไปสอนมันถือว่านะครับเป็นการเปลืองเวลาและบางคนบอกว่าสอนวันเดียวเนี่ยมันจะรู้เรื่องได้ไง
ครับ ครับ อ่าใช่
นะครับ ผมสอนมาแล้วอยู่ที่เทคนิคการสอนถึงบอกไงครับดาวมันมีเดินหน้าและถอยหลังพลังฟ้าพลังดินพลังมนุษย์
ครับ อืม ครับ
มันสามพลังตรงนี้เพื่อที่จะก่อเกิดนะฮะว่าในยุคไหนเนี่ยดาวตรงไหนจะเดินหน้าดาวตรงไหนจะถอยหลัง
ครับ
เสร็จแล้วนี่คือดาวตรง
อืม
เสร็จแล้วในวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเราจะมาเดินดาวเอียงกันอีกนะครับ
อ๋อ
ในเมื่อเรารู้สามร้อยหกสิบองศารู้ครึ่งหนึ่ง
ครับ อืม
เราต้องไปรู้มันอีกครึ่งหนึ่งรู้ให้ครบวงกลมเลยว่าถ้าบ้านเราเนี่ยนะครับสิบห้าองศาบวกลบสามองศาครึ่งอยู่ในดาวตรงองศาดีถ้าเกิดยี่สิบองศาเราจะเดินองศาดาวตรงนี้ได้ไหม
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้เราต้องมาเดินดาวเอียงนะครับดาวเอียงเนี่ยมันเดินข้ามราศีถามว่ายากไหมไม่ยากนะครับเส้นผมบางภูเขานิดเดียวเองนะครับการเดินข้ามราศีมันก็อยู่ในแผ่นนี้นะครับซึ่งเนี่ยนะครับถึงบอกว่าลาวบรรดาสิงแสเนี่ยเขาจะเก็บไว้กินนะครับเขาจะเก็บไว้ให้ลูกหลานไว้กินเองไม่มีใครนะครับทุบหม้อข้าวตัวเองและกล้านำมาเปิดเผย
อืม ครับ อืม
แต่เราถือว่านะครับหนึ่งความรู้คู่คุณธรรมที่ดีทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้นะครับเรียนรู้เหมือนกับเวลาคุณปลูกข้าวนะครับคุณซื้อข้าวเขากินเนี่ยวันข้างหน้าไม่มีข้าวให้คุณกินเนี่ยคุณจะปลูกข้าวแบบไหน
ครับผม อืม
นะครับคุณต้องด่าต้องใส่ต้นกล้าลงไปคุณต้องหว่านนะครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าปุ๋ยชนิดเบอร์อะไร
ครับ
แต่วันนี้ล่ะครับเราจะมาเปิดเผยให้ท่านนะครับเกี่ยวกับหลักของพลังฟ้าพลังดินพลังมนุษย์
อืม
ว่าเราสมควรที่จะได้รับแบบไหนเพราะว่าทุกคนเนี่ย ผมยอมรับว่ามีครอบครัว
อืม
นะครับทุกคนมีความยากลำบากแล้วก็นะครับบางครั้งเนี่ยไปเจออะไรที่ค่อนข้างร้ายแรง
ครับ
มันชีช้ำกระหล่ำปีเลย
อืม
นะฮะดวงใจของคนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยไปเจอสิ่งที่ดีมันก็ถือว่าประทับใจ
ครับ
ถ้าไปเจอสิ่งไหนเนี่ยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับสภาวะความกดดันหรือความเป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่แล้วนะครับเสืร็จแล้วถ้าคุณเนี่ยบางครั้งไปเจอผีซ้ำด้ามพลอยเจอสิ่งดีไม่เป็นไรนะครับไปเจออะไรที่มันเร็วๆเข้าไปอีกนะฮะก็ทำให้เรารู้สึกช้ำใจเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเรียนเองรู้เองไม่เสียลูกคนมาติดอาวุธทางปัญญา
อ ม ครับ
กับนะครับอาจารย์มงคล เกี่ยวกับวิชาฮวงจุ้ยดาวเหินหรือดาวเก้ายุค
ครับ อืม
นะครับและท่านจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับหลักของพลังงานที่มองไม่เห็นแต่ตอนนี้นะครับเราก็ต้องขอบอกว่าเวลาเราผ่านไปค่อนข้างรวดเร็วเราอยากจะให้สาระความรู้กับท่านผู้ชมเนี่ยที่ติดตามชมรายการของเราเนี่ย
อือหือ ครับผม อืม ครับ
ให้เยอะๆให้มากๆนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะเป็นวันตรุษจีนอีกแล้ว
อือหือ
นะครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวจีนก็จะเฉลิมฉลองเกี่ยวกับวันปีใหม่ของชาวจีนแต่อย่างไรก็ตามนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถึงบอกไงฮะว่ามันผ่านไปอย่างรวดเร็วอย่าปล่อยเวลานะครับให้มันผ่านไปแบบไม่มีค่า
ครับ ครับ อืม ครับ
จงใช้เวลาให้ก่อเกิดประโยชน์มากที่สุดกับการเรียนรู้ศาสตร์ของพลังงานอันลึกลับนะครับกับอาจารย์มงคลในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ณโรงแรมอเล็กซานเดอร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิการับรองนะครับความประทับใจครั้งนี้หาได้ยากนะครับหาได้ที่ไหนไม่มีอีกแล้ว
ครับ
กับนะครับวิชาดาวเหินในรุ่นที่
อืม
สิบสาม นี้
ครับผมแฟนๆรายการของเรานะครับสามารถสำรองที่นั่งได้นะครับ
นะครับ
ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง สอง สาม สาม หก แปด นะครับหรือเบอร์อาจารย์โดยตรงเลยก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ นะครับและช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับช่วงหน้าของรายการนะครับอาจารย์บอกว่ามีบ้านตัวอย่างที่เรียกว่าไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนให้ดูกันครับ